สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ หายหน้าหายตาไป 3-4 วันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับงานประจำนะครับ งานเยอะมากนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้มาอัดคลิปนะครับอัปเดตข่าวให้แฟนๆได้ฟังกันเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับมีเวลาแล้วนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไปที่ข่าวแรกนะครับของวันนี้ เป็นการรายงานนะครับข่าวของเดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังของสื่ออย่าง The Atlantic นะครับออกมารายงานล่าสุดว่าในตอนนี้นะครับสถานการณ์ของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ กองหน้าในวัย 26 ปีที่มีค่าฉีกสัญญา 100 ล้านยูโรนะครับก็ประมาณ 83 ล้านปอนด์นะครับเป็นที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2025 นะครับหากการย้ายทีมของเขานั้นมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 นะครับ แต่ในเดือนมกราคม 2025 ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับ สำหรับค่าตัวการย้ายทีมนั้นนะครับอาจไม่ต้องฉีกสัญญานะครับเพราะว่า Sporting Lisbon นั้นมีโอกาสเจรจาค่าตัว 70 ล้านยูโรนะครับประมาณ 58 ล้านปอนด์ ในส่วนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ได้การันตีว่าระหว่างนักเตะนะครับกับรูเบน อโมริมนะครับมีโอกาสทำให้นักเตะต้องย้ายไปร่วมทีมแต่ว่าในตอนนี้นะครับยังไม่มีทีมเต็งคว้าตัวนักเตะยังคงเปิดกว้างและพร้อมจะรับข้อเสนอทั้งในลีกของยุโรปและพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ น่าสนใจนะครับสำหรับดีลนี้นะครับถ้าปืนใหญ่ต้องการคว้าตัวจริงนะครับ ยังไงก็ต้องเข้าเจรจาให้ด่วนนะครับเพราะว่าเนื้อหอมสุดๆครับในช่วงนี้ มากันที่ข่าวต่อมานะครับเป็นควันหลงนะครับควันหลงหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ กองหน้าของทีมอย่าง Sporting Lisbon ก็ออกมายืนยันว่าไม่ติดใจอะไรนะครับที่กาเบรียล มากัลเยสกองหลังของปืนใหญ่นะครับเลียนแบบท่าดีใจของตนเอง โดยเขานะครับออกมากล่าวว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับที่กาเบรียลนะครับชอบท่าดีใจของผมหากไม่สามารถคิดท่าของตัวเองเขาก็สามารถเอามันไปใช้ได้เลยนะครับโยเคเรสกล่าวนะครับ สำหรับกาเบรียลนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ทำประตูช่วยให้ปืนใหญ่บุกถล่มสปอร์ติ้ง 5-1 นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และชัยชนะในนัดนี้นะครับก็ทำให้ปืนใหญ่เก็บเพิ่มเป็น 10 คะแนนนะครับจาก 5 เกมแล้วในตอนนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเกมคู่ระหว่างเวสต์แฮมนะครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับโดยจะแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ ที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับ มากันที่ทีมของเวสต์แฮมนะครับของจูเลียนโลเปติกีนะครับตอนนี้ก็ยังไร้นะครับนักเตะคนสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับปีกตัวจี๊ดนะครับชาวกาน่า ที่ชดใช้โทษแบนนัดสุดท้ายนะครับจากทั้งหมด 5 เกมด้วยกันครับ แต่จะได้นักเตะนะครับอย่างเอสันอัลวาเรสนะครับกลับมานะครับคุมแดนกลางช่วยทีมนะครับ ร่วมกับลูคัส ปาเกต้าและก็โทมัสซูเซกครับนอกจากนั้นนะครับยังไม่มีนิคัสฟิลคุกนะครับหัวหอกชาวเยอรมันนะครับที่เจ็บน่องไปนะครับส่วนทางชองแกโตดิโบนะครับก็เดี้ยงระหว่างเกมนะครับบุกเอาชนะนิวคาสเซิลนะครับสอเรียกความฟิตไม่ทันและเปิดโอกาสให้ดินอฟมาโรปานอตนะครับอดีตกองหลังของทีมปืนใหญ่นะครับได้กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งครับ ส่วนทางด้านทีมปืนใหญ่นะครับของมิเกลอาร์เตต้าก็มีปัญหาหลักๆในแนวรับนะครับ เมื่อออกมายืนยันเองแล้วนะครับว่ายังไม่ชัวร์นะครับว่ากาเบรียลมาเกาเยสจะฟิตทันลงสนามจากอาการบาดเจ็บท้ายเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับ ที่บุกถล่มทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งนี้นะครับดิแคนไรท์และไคฮาแวตนะครับต่างก็หายเจ็บลงสนามได้ในนัดเดียวกันนะครับคาดว่าจะพร้อมลุยต่อเลยครับ ส่วนในตำแหน่งของกาเบรียลนะครับน่าจะใช้ยาคุบคิวิออนะครับเสียบแทนยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับที่เหลือก็ขาดแค่เบนไวท์และโทมิยาสึนะครับอีก2กองหลังที่ต้องพักยาวในช่วงนี้ครับ มาดูกันที่รายชื่อนักเตะนะครับที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเวสต์แฮมใช้แผน 4-1-4-1 นะครับ โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับ มาที่กองหลังก็มีวานบิสซาก้ามาร์คโรปานอสนะครับคิวแมนแล้วก็พาวเอเมรี่นะครับ มาที่กองกลางและกองหน้านะครับก็จะมีเอสันอเวเรสลูคัสปาเกต้าจารอดโบเวนโทมัสซูเซกนะครับซัมเมอร์วิลแล้วก็มิคาอิลอันโตนิโอนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับจะใช้แผน 4-3-3 นะครับมีดาวิดอารายานะครับทิมเมอร์ซาลิบาคิวิออริคาโดคาลาฟิออรีมาตินโอเดกาดิแคนไรท์เมริโนบุคโยซาก้าไคฮาเวตและเลโดทอสซาครับ มากันที่ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของปืนใหญ่นะครับได้เขาออกมาเผยว่าเขาจะนั่งชมเกมพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างหงแดงปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในวันอาทิตย์นี้ เมื่อเขาถูกถามว่าอยากให้ใครคว้าชัยชนะในเกมบิ๊กแมตช์ดังกล่าวนะครับ นายใหญ่ของเดอะกันเนอร์นะครับตอบในงานแถลงข่าวแบบติดตลกว่าใช่อาร์เซนอลชนะและวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกุนซือชาวสเปนนะครับออกมายืนยันว่าเขาจะนั่งชมเกมคู่นี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าหงแดงและแมนซิตี้คือคู่แข่งขันของพวกเขาและมันก็จะเป็นเกมที่สวยงามใช่ดูแน่นอน 100% มันเป็นเกมใหญ่มันเป็นเกมที่สวยงามสำหรับการรับชม2ทีมที่ดีที่สุดในยุโรปมาเผชิญหน้ากันและพวกเขาก็เป็นคู่แข่งของเราดังนั้นมันจึงเป็นเกมใหญ่ และปัจจุบันนะครับทีมเดอะกันเนอร์นะครับรั้งอันดับ4ของตารางคะแนนนะครับสะสมไปแล้ว22คะแนนจาก12เกมแรกนะครับหากวันเสาร์นี้คว้าชัยเหนือทีมขุนค้อนได้พวกเขานะครับก็จะไล่จี้จ่าฝูงอย่างหงแดงเหลือแค่6แต้มชั่วคราวนะครับ มากันที่ข่าวต่อมานะครับอารันเชียเรอร์นะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ออกมาฟันธงนะครับว่าปืนใหญ่จะไม่พลาดบุกเอาชนะทีมเวสต์แฮมได้ในเกมที่ทั้งคู่นะครับจะพบกันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในวันเสาร์นี้ครับ โดยทีมปืนใหญ่นะครับต้องการชัยชนะในเกมนี้หลังจากทำผลงานฝืดก่อนหน้านี้นะครับจนถูกทิ้งห่างออกไปและในตอนนี้ตามทีมนำอย่างทีมหงแดงครับอยู่9คะแนนหลังผ่านไป12เกมแรกครับ ในขณะที่ทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับจะต้องตัดแต้มกันเองนะครับกับทีมแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ ทางเชียเรอร์นะครับมั่นใจว่าปืนใหญ่นะครับจะเอาชนะเกมลอนดอนดาร์บี้เพื่อลดช่องว่างได้อย่างแน่นอนครับโดยเชียเรอร์นะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับเวสต์แฮมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมประทับใจมากกับวิธีที่พวกเขาเอาชนะทีมนิวคาสเซิลได้สำเร็จและวานบิสซาก้าทำได้ดีมากๆผมคิดว่าแม็กคิวแมนก็สุดยอดมากเชียเรอร์นะครับออกมาวิเคราะห์ครับ และเขากล่าวต่อไปว่าเราได้เห็นผลงานของปืนใหญ่ในเกมแชมเปี้ยนลีกและในตอนนี้กับการไปเยือนเวสต์แฮมผมคิดว่าพวกเขามีนักเตะที่มีคุณภาพที่เหนือกว่าในแดนหน้าและจะคว้า3แต้มได้สำเร็จอย่างแน่นอน ก็เป็นการออกมาวิเคราะห์เกมนะครับของอารันเชียเรอร์นะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษและทีมนิวคาสเซิลครับ มาปิดท้ายนะครับกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นพอลเมอร์สันนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอดีตมิดฟิลด์คนดังนะครับออกมายกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดนะครับมีความสำคัญกับปืนใหญ่ในระดับเดียวกับโรดี้นะครับที่แมนซิตี้ครับปืนใหญ่นะครับเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับเมื่อขาดมิดฟิลด์กองกลางทีมชาตินอร์เวย์ก่อนหน้านี้แต่ทีมที่ดีขึ้นชัดเจนเมื่อเขาฟิตกลับมาซึ่งเมอร์สันนะครับชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของโอเดการ์ด ที่ตัวของเขานะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าโรดี้นะครับที่มีต่อทีมเรือใบสีฟ้าเลยครับ โดยเมื่อถูกถามผ่านทาง Sky Sports ว่าปืนใหญ่กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดหรือยังนะครับทางเมอร์สันกล่าวว่าใช่ในช่วง2เกมที่ผ่านมา พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับ Nottingham Forest เมื่อพวกเขาต้องการพวกเขาแค่ลดลงมาเป็นเกียร์2และพวกเขาก็ยังยอดเยี่ยม ผลงานอันยอดเยี่ยมกับทีมอย่าง Sporting Lisbon มาร์ตินโอเดการ์ดสร้างความแตกต่าง เราพูดถึงแมนซิตี้และโรดี้ซึ่งมันเหมือนกันกับโอเดการ์ดที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น เราถักทอทุกอย่างเข้าด้วยกันดึงสิ่งที่ดีสุดยอดออกมาจากบุคโยซากา และยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกด้วยเนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว และดิแคนไรท์กับโทมัสปาเต้ที่ปักหลักอยู่หน้าแบ็กโฟร์ช่วยให้เขาเปล่งประกายพวกเขามีกองหลังที่ดีมาก4คนผู้รักษาประตูที่ดีเขาเป็นทีมที่ดีแต่พวกเขาต้องรักษาความฟิตตราบใดที่พวกเขายังรักษาความฟิตได้ปืนใหญ่ก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของพอลเมอร์สันอดีตมิดฟิลด์คนดังของปืนใหญ่อีกคนนะครับที่ออกมายกย่องโอเดการ์ดครับ ครับทั้งหมดนะครับคือข่าวนะครับประจำวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งและกดคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ